ไม่มีคันไหนถอนต่อให้เราดูเลยครับวันนี้ ยังไม่ได้สักช็อตเลย ถอนต่อ อืม ใช่คันเดียวกันกับวันนั้นไหม เออไม่ใช่ครับ คันนั้นวันนั้นเป็นของปั๊มคนใต้ครับ โอ้ เยี่ยมมากครับ เนี่ยมาถึงตรงที่ผมยืนเนี่ย ผ่านครับตรงนี้ ปลอดภัยนะครับระยะปลอดภัย เนี่ยถ้าพ้นตรงนี้เนี่ยพ้นตรงเสาไฟนี่ถือว่าปลอดภัยแล้วครับ ว่าตรง หลังกำลังกำลังออกมาครับ กำลังหลั่งกันออกมานะครับเนื่องจากว่าเป็นเวลาค่ำแล้วครับตอนนี้ นี่เป็นฮีโน่ สองค่ายยักษ์ใหญ่ครับอีซูซูกับฮีโน่ครับ แต่โดยมากก็จะเป็นอีซูซูซะส่วนใหญ่ครับรถ บรรทุก ที่วิ่งอยู่บนท้องถนนเนี่ย โอ้ ดูรถหล่อครับ แม่น เออ สายหล่อครับจีก้า ไล่กันมาเลย อืม จำๆเลยครับ <laughs> ตะขอให้น้ำ สวยๆแหลมๆเลย บางคันก็แต่งมาแบบหล่อๆเลยครับ อ้าว มีแต่คันหล่อๆแล้วช่วงนี้ครับ ดูสีเสื้อหน่อย สไตล์นี้ปั๊มคนใต้ครับ เอ้ย แต่หล่อๆทั้งนั้นเลย อ่า เจ๋วครับพี่เจ๋ว หม้อก๋วยเตี๋ยวใหญ่คือเขา สายแข็งครับปั๊มคนใต้ ก็จะมาเอาหินที่โรงโม่แห่งนี้ครับ อันนี้ก็สุดหล่อ จิก้าครับจิก้า โอ้ <laughs> โคตรหล่อเลยคันนี้ สีเหลือบสีเอฟเฟกต์ครับ หน้าตาดีสีสวย อ่าสัมพ่อแมนว่าไอ้ อีซูซุขายดีครับครับ อันดับหนึ่งนะครับในประเทศไทย รถขนาดใหญ่นะครับรถบรรทุกเนี่ยอีซูซุนะครับผม ดูประมาณที่วิ่งขึ้นมาเนี่ยประมาณ ร้อยละ ร้อยละเจ็ดสิบครับผมเป็นอีซูซุครับ วิ่งมาสิบคันจะมีฮีโน่แค่ประมาณไม่เกินสามคันนะ ไม่เกินสามคันหรือสี่คันครับถ้าวิ่งมาสิบคันเนี่ยครับ แต่ว่าฮีโน่ก็ถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะอยู่นะครับแต่ว่าเยอะไม่สู้ อีซูซุครับ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ มีแต่สามสี่สี่ทั้งนั้นเลย เจ๋งเลยทั้งนั้นเลยครับ ว้า เยี่ยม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  แซงเลย อ่าหกล้อพ่วงครับแซงเลยครับ เห็นไหม มีคอมเมนต์นะครับอ่าอยากดูว่า อยากดูว่าหกล้อพ่วงแรงไหมนะครับเห็นไหมแซง แซงมูเลยครับ มาดูมุมนี้บ้างครับ โอ้ เยี่ยมเยี่ยมครับลูกพี่ <laughs> ยอดสุดยอด โอ้ ขับสองเลยครับ ขับสองเลย ขับสามพร้อมโอ้ สมชื่อแต่ว่าสายแข็ง สายแข็งบุรีรัมย์ โอ้ ทางนี้จะมีสองเลนนะครับนี่ ฝั่งนี้มีเลนเดียวครับทางลง ฝั่งนั้นจะมีสองเลนอ่ะ เอาดูครับดูดูเขาเขาจะแซงครับนั่น นี่ครับฮีโน่ฮีโน่คันข้างหลังนะครับ พยายามจะแซงสามหกศูนย์คันนี้ครับเอาดูครับ อ่า ดูว่าใครเจ๋งครับขึ้น ขึ้นเนินครับระหว่างอีซูกับฮีโน่ <laughs> อ่าซุปเปอร์ยาวไม่ได้ผมไม่ได้ผมไม่ได้เปรียบเทียบ ที่จะให้ให้ดูนะครับ ก็คือให้ดูด้วยด้วยตัวเองครับผม อ่า หลังถนนเป็นของเขาครับ แต่ตรงเนินแบบนี้ต้องยกให้เขาครับสำหรับฮีโน่ นี่ครับ โอ้ แซงครับ สองเลน เย้าเลยวะ <laughs> กล้าแซง <laughs> โอ้ยแซงทางหกแซงเอ่อสามหกเลยครับ อ่า เอ็น แจ๋วครับแจ๋ว ดูสามล้อคันนี้ครับ <laughs> โอ้ยแบบเงี้ย โอ้ยเนาะ เอาถ่ายแต่ขาขึ้นไม่ได้ถ่ายขาลงสักทีครับนี่ดูขาลง ฮีโน่ครับ โอ้สวยๆเลยฮีโน่ รอรอ นี่ขาลงครับรถเปล่าครับ บีบแต่ใส่ข่อยอย่างดีมุเจ้าคือขี่ไก่แห้งแท้ <laughs> เอา เวลาแดดล่มลมตกครับ มาดูฮีโน่ ถอนต่อวะ โอ้ โอ้ ไม่รอด ไม่รอด โอ้โหไม่รอดจริงครับเออ นี่ต้องถอยลงครับ แล้วบัดเนี่ย ไปแล้วบัดเนี่ยพี่น้อง โอ้ โอ้ นี่เป็นรถเกษตรหรือเปล่าครับ โอ้ เอาอีกแล้วครับวันนี้ได้เจออีกแล้ว นึกว่าจะไม่เห็นถอนตอครับวันนี้ยังเห็นนะครับ โอ้แสงแดดสะท้อนมาครับ โดนกับหน้าเลดครับ เหลี่ยมพางๆเลยพี่น้อง ตั้งหลักขึ้นมาใหม่ครับ เห็นไหม นี่แหละคือเขาครับเนิน ปราบเซียน เนินมันล่อตาล่อใจครับให้เราให้เรามาเกียร์สูงๆครับ แต่ อ่าเราเรามาแล้วมัน มันเหมือนกับเป็นหลุมพรางอ่ะ คือมันมันไม่ไหวครับมันไม่ได้ครับ เดี๋ยวเบิ่งนี่ว่าเป็นตะไปได้อยู่นะ ทางขึ้นมาป่ะเนี่ยครับเออ ขึ้นมา ลงเกียร์ลงเกียร์ไหลลงไหลลงไหลลง จากเกียร์มาเกียร์สี่ครับลงเกียร์สามแล้วก็แล้ว ลงเกียร์สองแล้วก็แล้วครับ เกียร์หนึ่งบัดนี้ครับ ตายครับบัดนี้ ออกตัวได้ครับ อ๋อตัว อันนี้น่าจะไม่ได้ใส่หินหรือว่าใส่อะไรครับเนี่ย อ่า สามหกศูนย์ครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด โอ้ ก็ใส่ตามน้ำหนักครับแต่ว่าคอกดำเกษตรครับผม มันยาวครับ ป๊าดเหม็นคัดเลยครับเนี่ย คัดไหมเลย น่าจะไปถอนตออยู่ตรงนั้นแหละครับเมื่อกี้นี่